สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะ อากาศดีพี่น้อง นี่แดดเริ่มออกดี ผู้ชายก็สิออกนอกบ้าน ทำงานนอกบ้านเนาะจ้ะ ก็สิเริ่มลงมือทาสีพี่น้อง ตอนนี้กำลังทาสีโรงรถอยู่จ้ะ ทาสีไว้ทุกปีเนาะจ้ะ เพราะว่าบ่ให้อันไม้เพิ่นผุเพิ่นพังเนาะจ้ะ แล้วอยู่ประเทศนอร์เวย์นี่สิบ่ค่อยมีแดดจ้ะพี่น้อง ส่วนมากสิเป็นฝน เป็นน้ำค้าง เป็นหิมะจั่งซี้เนาะจ้ะ ใส่บันไดยาวขึ้นไปเทิง <laughs> ปีนขึ้นไปทาสีเทิงๆ พี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามแหน่เด้อจ้ะ มักคลิปยายโดนัทก็ขอคนละไลค์ละแชร์แหน่เด้อจ้ะ ยอดเขาพี่น้อง อากาศดีจ้ะ แดดออก ฟ้าก็บ่ค่อยมีเมฆ แต่ว่าเย็น หนาวเย็นจ้ะ ใบไม้ใบไหลก็เริ่มป่งยอดละ เริ่มออกใบละ อีกบ่โดนก็เขียวไปหมดแถวนี้พี่น้อง ข้างบ้าน เมื่อวานก็บ่ได้ลงคลิป ทำงานเลิกงานสายเนาะจ้ะ เมื่อวานนี้ เลิกงานค่ำก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป ยินเสียงนกบ่พี่น้อง นกน้อยก็สิฮ้องเจี้ยวเจ้าเจี้ยวเจ้า เห็นแดดบ่ว่าแต่คนก็ดีใจเนาะจ้ะ คนก็ดีใจ นกหนูปูปีกก็ดีใจ ใส่ข้าวจ้ะพี่น้อง ลืมหม่าข้าวเมื่อคืน แต่มาหม่าตอนเช้าก็เลยได้นึ่งข้าวสาย ตอนนี้เที่ยงมื้อแล้ว ก็พอดีแล้วจ้ะ ได้กินข้าวเที่ยงพอดี ข้าวกินเที่ยงก็ว่าได้เนาะจ้ะ มาอยู่ไกลปานใดก็กินข้าวเหนียวคือเก่าล่ะพี่น้อง บ่แม่นแต่ว่าเป็นคนไทย แต่คนอีสานของแท้พี่น้อง มีเอฟซีเพิ่นถามมาว่ายายโดนัทเป็นคนทางใด เป็นคนไส ยายโดนัทเป็นคนอีสานเด้อจ้ะ คนร้อยเอ็ดจ้ะพี่น้อง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ มักกินอาหารอีสานจ้ะพี่น้อง บ่มักกินอาหารแบบไทยๆ หรือว่าอาหารฝรั่งอีหยังซี้ กินได้แต่ว่าบ่มัก ถ้าให้เลือก จำเป็นต้องเลือกก็คือเลือกอาหารอีสานคือเก่าพี่น้อง ให้เพิ่นกิน กินได้หมด แต่ว่าบ่มัก ประมาณนี้จ้า กินผู้เดียวก็เต็มติ๊บเด้อพี่น้อง นี่เฮาสิมาเฮ็ดป่นเห็ดเนาะจ้ะ เห็ดอีหยังดอกชื่อเพิ่น อยู่ในร้านค้านี่แหละพี่น้อง ที่อันเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดเห็ดหอมแหมจ้ะ แต่ว่านี่ดอกสดเพิ่นเนาะจ้ะ ต้มแล้วเรียบร้อย หั่นแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเฮาสิไปตำกันเลยเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้สิกินแจ่วเห็ดจ้ะพี่น้อง ใส่พริกลงไปแล้วจ้ะ นี่เฮาก็สิเอาเห็ดลงไปตำเลยจ้ะพี่น้อง ที่เฮาซอยไว้ สิบ่ตำให้แหลกปานใดเด้อจ้ะ แค่นี้พอพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ผงนัวจ้ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายเด้อจ้ะ ตามด้วย น้ำปลาร้าจ้ะพี่น้อง น้ำปลานิดหน่อย ข้าวคั่วนิดหน่อยจ้ะพี่น้อง ข้าวคั่วอยากออกสีขาวจักหน่อย อันคั่วบ่ไหม้แฮงเนาะจ้ะ ประมาณนี้จ้ะ เพิ่มสีสันอีกนิดนึง ใส่พริกสดไปแล้ว เอาก็สิพริกป่นนิดนึงพี่น้อง โคเลีย โคเลียให้เข้ากันเลย ก่อนเฮาสิเอาหอมลงเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ หอมห่วยๆ แค่นี้เองจ้ะ สุดท้าย ต้นหอมจ้ะพี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกคือเก่า เห็ดเพิ่นก็สิมีกลิ่นส่วนตัวของเพิ่นอยู่แล้วเนาะจ้ะ กลิ่นเพิ่นสิหอมอยู่แล้ว เพราะว่าเพิ่นเป็นเห็ดหอม เห็ดอีหยังเขาเจ้าเอิ้น ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง แถมหอมข้าวคั่วเข้าไปอีก เบิ่งจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บ ขออนุญาตซิมนิดนึงจ้ะ ซิมรสชาตินิดนึง อร่อยมาก โอเคจ้า เดี๋ยวไปกินนำกันเลยจ้ะ